รีวิววิทยุพกพานะครับ เป็นระบบ Wireless Audio นะฮะ นะครับ เป็น ยี่ห้อ Audio-tachnica นะครับ Wireless Stereo Speaker System นะครับ โมเดล เอ ที เอส พี เจ็ดเก้าศูนย์ อาร์ นะครับ Input เก้า โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ มีใส่ มีหม้อแปลงแถมให้นะครับ มีหม้อแปลงแถมให้ เสียบชาร์จได้นะครับ ตัวนี้มีแบตในตัวนะครับ มีแบตในตัวนะฮะ ใช้ใช้หัวชาร์จ หก โวลต์แถมไปให้นะครับ มีหม้อแปลงแถมให้เรียบร้อยนะหม้อแปลงใช้ใช้ชาร์จนะฮะ ตัวนี้พกพาไปไหนสะดวกเพราะมีแบตในตัวนะครับ เป็นวิทยุนะครับ นะฮะนี่คือไม่ได้เสียบอะไรเลยนะ มีแบตในตัวนะครับ วิทยุเป็นคลื่นสั้นนะครับ auto detect คลื่นนะครับ วิทยุได้จาก เจ็ดสิบหก จนถึง เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นคลื่นสั้นนะครับ ขอคนรับได้นะฮะนะฮะ ส่วนระบบอ่า คลื่น ตัวนี้จะเป็นปุ่ม เพิ่มเสียงแหลมนะครับ เพิ่มเสียงใสฮะนะฮะมันจะเขียนว่าเพิ่มเสียงใสนะที่ผมแปล translate ส่วนอันนี้ เอ เอ็ม เอ เอ็ม มารับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ ลักษณะคลื่นอะไรบอกหมดนะ หน้าจอชัดแจ๋วนะครับ กดอีกรอบจะเป็นทีวีขึ้นอย่างนี้ก็คือรับระบบ Wireless Stereo ไม่รู้ใช้ไงนะตัวนี้อันนี้อันนี้ลองไปศึกษาดู กดอีกรอบจะเป็นวิทยุนะครับ tuner อยู่ฝั่งนี้นะ นะครับ tuner จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ฉีดจนไม่มีที่ฉีดแล้วไอ้ไอ้รอบหน้าท้องอ่ะ
จูนขึ้นลงนะฮะ
มันจะ
ส่วนระบบเสียบชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องดูนะฮะแล้วเสียบด้านหลัง เป็นแจ็คที่นะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ มีหม้อแปลงแถมให้นะครับพอเสียบปุ๊บเครื่องจะชาร์จนะครับมันจะขึ้นสีแดง สถานะชาร์จนะ เสียบไฟใช้ก็ได้นะครับ นะฮะ
มีลูกพี่ใหญ่ศาสตราจารย์แพทย์อุบลวัฒน์
เสียบไฟใช้ได้หรือว่าถอดได้นะครับ อันนี้เสียบชาร์จได้เสียบชาร์จไว้ได้เลยนะครับ เสียงดีนะครับ ระบบสเตอริโอนะฮะ นะฮะ หรือถ้าปิดมันก็จะชาร์จนะฮะถ้าถอดออกมันก็ไม่ชาร์จ แต่เครื่องเก็บไฟปกติเลยนะครับเนี่ยอันนี้ผมถอดสายชาร์จแล้วนะฮะ เครื่องเก็บไฟปกติเลยเสาวิทยุไม่หักไม่งอนะ มีตัวหนังสือตรงนี้นิดหน่อยนะตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ
Night you see, I was falling into love. Yes, I was crashing.
โอเคนะครับรีวิวคร่าวๆขอบคุณครับ